เมื่อคืนนี้นะครับผม ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้ไปแสดงมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ร้านเช็คอินคลอง6อยู่ปทุมธานีนะครับ แล้วเห็นน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหรืออีหล่าลิงน้อยของเฮาเนี่ยได้โพสต์แรกของมื้อวานนี่นะครับน้องโพสต์แบบว่า เช็คอินคลอง6ครับ นี่ มาในลุคที่แบบว่าอู้ยแบบสวยน่ารักเขายังไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งในลุคนี้ คือน่ารักมากเป็นมัดจุกสองจุกแหม่พี่น้องแล้วก็มีติดกิฟแหม แล้วก็แบบ ผมมักท่าแหมก็สิมีผมเปียแล้วก็ดึงผมเปียลงมาสีสิแหมพี่น้อง เอาคือสวยแท้วันนี้คือน่ารักแท้ น่ารักจริงๆ เบิ่งติล่ะ โอ้ยน่ารักมากไว้ผมบอกว่า ไว้ปล่อยลงมาหน่อยนึงผมมักตรงที่ว่า พอเอาไปม้วนๆแล้วแมันบอกกับสิมีผมถักเปียลงมาข้างหลังก็สิเป็นม้วนร่อนอยู่ข้างหลัง ผมมักตรงที่ว่ามีผมเปียไว้ให้ดึงเล่นนี่แหละพี่น้องครับเออน่ารักอีหลีเนาะห้ามกับเห็นอุ๋งอิ๋ง คือในลุคนี้น่ารักมาก แฟนคลับก็ต่างแบบว่าไปคอมเมนต์หลายค่ะเกือบ500คอมเมนต์ครับพี่น้องแล้วกับโพสต์ที่2หลังจากจบงานนะครับผมที่ร้านเช็คอินคลอง6ปทุมธานีเนี่ยนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งก็โพสต์ว่าโพสต์แบบนี้นะครับผมผ่านใน Facebook ส่วนโตนะครับผมอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับคือโพสต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังนะครับผม มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่หลารู้สึกประทับใจแฮง หลาเห็นพี่ๆที่มาชมหลามีแต่วัยรุ่นทั้งเบิดมีแต่วัยรุ่นเกือบทั้งเบิด สำหรับพี่ๆที่มาตามหาความฝันในเมืองกรุงหลาขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆเด้อจ้าการที่หลาได้ร้องเพลง ให้พี่ๆแม่ๆพ่อๆ FC ได้ฟังแล้วคิดถึงบ้านเฮาเนี่ยหลาดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำดีๆของทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณช่อดอกไม้จากทีมงานขอบตาดำนะครับ FC กทมค่ะตุ๊กตาและทิปหน้าเวทีด้วยนะครับ นี่นะครับอุ๋งอิ๋งกับโพสต์พร้อมกับถือช่อดอกไม้อันนี้เป็นช่อดอกไม้ของทีมงานขอบตาดำนะครับ ลุคนี้เหมือนเปลี่ยนชุดเนาะเพราะชุดแรกไม่ใช่ชุดนี้ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นแบบว่าไล่หวานๆพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นมาลายจาก FC อันนี้ก็ตุ๊กตานะครับแต่อีหลีอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนมักตุ๊กตานะและที่แฟนคลับ FC กับหัวอุ๋งอิ๋งมักตุ๊กตาก็เลยซื้อตุ๊กตามาให้ ตอนนี้อยู่บ้านอุ๋งอิ๋งนี่บ่นาแบบว่าที่เก็บน่าจะเต็มแล้วครับรอบ้านหลังใหม่พี่น้อง ตุ๊กตาเยอะมากแฟนคลับ FC ก็ซื้อของไปฝากหลายหลาย เฮามาส่องโพสต์เบิ่งบอโจโพสต์เนาะเมื่อวานนี้เพราะว่า เท่าที่รู้มา ผมเห็นแวบๆออกมาคือร้านเช็คอินคลอง6เกือบแตกพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเป็นหยังคนคือแบบ เป็นหยังคนคือหลายขนาดนี้เอาแทบไม่เชื่อสายตาพี่น้องว่า บอสโจโพสต์ผ่าน Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าล้นร้าน ทั้งชั้นบนชั้นล่างอายะสดๆจากร้านเช็คอินคลอง6ปทุมธานี ทั้งที่ร้านใหญ่ๆตอนนี้ เดี๋ยว ตอนนี้ทุกอนูเต็มไปด้วย FC สาวน้อยว่าสันพี่น้องป๊าดคือผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นร้านที่ใหญ่อีหลีแล้วจุคนได้เยอะมากประมาณ 2,000 คนน่ะพี่น้อง จุคนได้เยอะมากๆโอ้ใหญ่กว่าหอประชุมอีกครับ คนเต็มอีหลีพูน่ะ โอ้โหมาแต่ใส นี่ล่ะปรากฏการณ์ที่สาวน้อยบอกว่ามักจะเห็นให้เฮาทึ่งได้ตลอดเวลาก็คือ บ่ว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตกับคนหลายคือเก่าได้กระแสตอบรับดีคือเก่า บ่แปลกใจเลยเพราะว่า FC ของสาวน้อยมันคือหลายแฮงแหมพี่น้อง เดี๋ยว นี่บอสโจก็ได้โพสต์นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณกำลังใจ FC เกาหลีและก็ขอบคุณทีมงานขอบตาดำด้วยนะครับขอให้รวยๆนี่นะครับกับเป็นถือมาไล่ นะครับของทีมงาน ขอบตาดำเป็นช่อดอกไม้นะครับแล้วก็กำลังใจ53จาก FC เกาหลีเอ๊ะแสดงว่า53นี่คนถือไปหอดต่างประเทศผู้ได้สันพี่น้อง5335นี่เนาะ โอ้เพิ่นมีลงคลิป ร้านเช็คอินหนุ่มโจนะครับขออนุญาตเปิดนะครับอันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆอยู่ใน Facebook ของบอสโจนะครับ ผู้หนังเบิ่งคนแหมพี่น้อง ปาด คุ้มเกินคุ้มอีหลีผู้จัดคนใดที่เอาสาวน้อยหรือว่าเอามินิคอนเสิร์ตไปลงนี่ โอ้โห แต่เมื่อคืนแอบเห็นบอสโจโพสต์นี่อุ๋งอิ๋งเต้น คือต้องให้บ่เปิดเสียงผมก็หูเลยว่าเพลงนี้เพลงหยังเบิ่งจากท่าเต้นแล้วอ่ะเอาให้พี่น้องเดาเอาพี่น้องคิดว่าเต้นเพลงหยัง น่ารักเนาะ อ๋อแสดงว่าน้องเปลี่ยนสูทน้องเปลี่ยนสองสูทบอกสูทแรกจะเป็นชุดขนสีขาวๆเนาะที่เขาเปิดที่เขาเห็นน้องโพสตอนแรกเนาะแล้วชุดนี้คือชุดสองเนาะ เดาออกบ่ว่าเพลงหยัง เบิ่งจากท่าเต้นกับหูเลย ผมเห็นอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้หลายครั้งแล้ว ออมแอมสวยงามจริงๆ อันนี้เมื่อคืนนะครับนางเอกออมแอมเนาะ ก็ได้ไปออกมินิคอนเสิร์ตเป็นงานแรกนะครับ หลังจากแบบว่าไปทำสวยมาแล้วก็ได้พักผ่อน คือเข้าที่เข้าทางแล้วนะสวยมาก สวยอีหลี ร้องเพลงอย่างน้อ เปิดฟังได้บ่ อ่ะสวยสวยเมื่อคืนน้องออมแอมก็ได้ไปออกมินิคอนเสิร์ตนะครับผมวันที่ 5 สิงหาคมก็เห็นออมแอมโพสต์มา หลายมื้อและล่ะว่าสิได้ไปออกมินิคอนเสิร์ตแล้ว ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆเรื่องมื้อคืนกะพระเอกนางเอกหลายคนเลย เอ๊ะมีผู้ใดไปในพระเอกนัดก็ไปบ่ เราไปแอบส่องออมแอมเลยดีกว่าเนาะ ออมแอมเพชรบ้านแพง ออมแอมละไมแสงทอง อ๋อ นี่นี่นี่เสื้อร์ไผ่อย่างหนึ่ง เห็นออมแอมมาในลุคนี่ ปกติเขาบ่เคยเห็นออมแอมนุ่งกระโปรงสั้นเด้พี่น้อง ผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกแบบอุ้ยสวยแบบสะดุดตาจริงๆเลยนี่ นี่บรรดาศิลปินนางเอกนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่งามๆอุ้ยออมแอมชุดนี่สวยแหม นี่แหม สวยเนาะ สวัสดี นี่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 ลุคนี้ครับพี่น้อง ฟ้อนหวานหวาน สมก็เป็นนางเอก เนาะ การฟ้อนการล่ำแหม สวยเนาะ เอานี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้ และก็โพสต์ของบอสโจ และก็น้องออมแอม 3 คนเลยมื้อนี้ก็ ข่าวๆก็คือว่า น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์ ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC หน้าเวทีเนาะที่มา ชมหลาแล้วก็เหมือน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ บอกว่ามื้อคืนนี้นี่แหละที่ผมอ่านให้ฟังนี่เนาะ กะเฮาก็เห็นลุคอุ๋งอิ๋งมี2ลุคนะครับ ก็คือลุคนี้เป็นลุคแรกนะ ลุคนี้น่ารัก ใสๆ เป็นแบบแบ๊วๆแหมพี่น้อง ลุคนี้แห้งแบ๊วคัก นี่ แล้วก็เห็นออมแอมอีกลุคนึงนั่นนะเนาะ ออมแอมก็คือใส่กระโปรงสีเขียว ใส่ชุดสีเขียวสวยๆ มือนี้บ่าวโจดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารนะครับผมของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของน้องอุ๋งอิ๋ง ของบอสโจ แล้วก็ของน้องออมแอมมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับสำหรับ FC ของสาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม เว้าอิหยังผิดเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องครับผมขออภัยนะครับผม ข่าวแรกเนาะเพิ่งตื่นมามานั่งเว้าเลยก็อาจสิแบบว่า ติดๆขัดๆอยู่นั่นแหละครับผมก็ขอโทษขออภัยครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ